ยานอวกาศสตาร์ชิป 40 ลำ เริ่มที่จะยิงระเบิดนิวเคลียร์ไปยังขั้วโลกของดาวอังคาร การแสดงดอกไม้ไฟได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทั้งประเทศมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือเพื่อร่วมมือเปลี่ยนหินที่ไร้ชีวิตให้กลายเป็นสวนสีเขียว หัวจรวดนิวเคลียร์ผลัดกันระเบิดออกไปไกลเหนือพื้นผิวของดาวอังคาร ชั้นบรรยากาศสร้างดวงอาทิตย์ขึ้นสองดวง เกิดการระเบิดสลับเป็นจังหวะบนท้องฟ้า บนขั้วโลกทั้งเหนือและใต้ของดาวอังคาร พื้นผิวดาวอังคารที่มีรังสีจากดวงอาทิตย์ที่เป็นอันตรายและหนาวเย็น ทะเลทรายอันปราศจากชีวิตใดๆ เริ่มต้นที่จะก่อกำเนิดชีวิตขึ้นมาใหม่ และเปลี่ยนไปเป็นสีเขียว อุณหภูมิสูงขึ้นและน้ำแข็งที่กำลังละลาย ชั้นบรรยากาศที่หนาขึ้น ปรากฏการณ์เรือนกระจกก่อกำเนิดขึ้นอีกครั้งบนดาวอังคาร สิ่งใดที่สามารถเติบโตขึ้นมาได้ สิ่งมีชีวิตใดที่สามารถทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้กลายเป็นบ้าน เมื่อใดที่มนุษย์จะสามารถย้ายเข้ามาอยู่อาศัย และปฏิบัติการเปลี่ยนแปลงดาวอังคารในระยะยาว เช่นการสร้างให้เกิดสนามแม่เหล็กบนชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร การสร้างออกซิเจน การปลูกพืช และเมื่อไหร่ที่มนุษย์ในรุ่นถัดไปจะคุ้นชินกับการอยู่อาศัยใต้โดม ใต้พื้นผิวดาวอังคาร ตัดขาดความพึ่งพาจากโลก และเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศของดาวอังคาร การระเบิดของนิวเคลียร์ก่อให้เกิดดวงอาทิตย์สองดวงปรากฏขึ้นบริเวณขั้วโลก นี่คือเฟสแรกในการเปลี่ยนแปลงดาวอังคาร มันคือการแยกน้ำแข็งคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณมาก ดาวอังคารหนาวเย็นมากเพราะชั้นบรรยากาศหนาแน่นเพียง 1% เมื่อเทียบกับโลก มันไม่เพียงพอที่จะกักเก็บความร้อนที่ส่องมาจากดวงอาทิตย์ น้ำบนพื้นผิวไม่กลายเป็นน้ำแข็งก็กลายเป็นไออย่างรวดเร็ว ความดันบรรยากาศที่น้อยทำให้ออกซิเจนที่อยู่ในเม็ดเลือดของมนุษย์ถูกดึงออกไป และทำให้การหมุนเวียนเลือดล้มเหลวภายในไม่กี่นาที ทำให้ต้องใช้ชุดปรับแรงดันในการดำรงชีพ พระอาทิตย์เทียมที่สร้างจากระเบิดนิวเคลียร์ทั้งขั้วโลกเหนือและใต้ เริ่มต้นที่จะละลายน้ำแข็ง เมื่อน้ำแข็งคาร์บอนไดออกไซด์ที่ขั้วโลก เริ่มต้นที่จะละลายกลายเป็นแก๊ส ปลดปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ ทำให้ชั้นบรรยากาศมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น อุณหภูมิของดาวเคราะห์สีแดงเริ่มต้นที่จะเพิ่มขึ้น จากที่ติดลบ 60 องศาเซลเซียส กลายเป็นติดลบ 40 องศาเซลเซียส การเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศของดาวอังคาร เริ่มต้นขึ้นในเขตที่อบอุ่น ใกล้กับเส้นศูนย์สูตร ในเขตหลุมอุกกาบาตและหุบเขาลึก น้ำเริ่มที่จะปรากฏขึ้นบนพื้นผิวดาวเคราะห์ และเป็นน้ำแข็งในตอนกลางคืน เมื่อพื้นผิวเริ่มที่จะอบอุ่นขึ้น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำละลายเพิ่มมากขึ้น ทำให้ชั้นบรรยากาศเริ่มที่จะหนาแน่นขึ้น และความสามารถกักเก็บความร้อนได้มากขึ้น ละลายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำเพิ่มขึ้น เพิ่มความเร็วในการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศของดาวอังคาร และเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ปกคลุมไปทั่วดาวอังคาร คล้ายกับการตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้า เมื่อพื้นที่อื่นของดาวอังคารมีอุณหภูมิที่0 องศา น้ำแข็งใต้พื้นผิวดาวเคราะห์เริ่มที่จะละลาย น้ำเริ่มซึมผ่านออกมาจากผิวดินและเนินเขา ไหลลงมาตามร่องรอยของแม่น้ำโบราณ ลงสู่ทะเลสาบดึกดำบรรพ์ เมื่อน้ำระเหยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ก่อให้เกิดกลุ่มเมฆ เริ่มแรกจะหนาวเย็น ปกคลุมไปด้วยหิมะและลูกเห็บ หลังจากนั้นฝนจะเริ่มตก เริ่มต้นระบบหมุนเวียนน้ำบนดาวเคราะห์ ฝุ่นสีแดงของดาวอังคาร เริ่มต้นที่จะถูกชะล้างออกไป แม่น้ำเริ่มไหลอย่างช้าๆ เกิดจากแรงโน้มถ่วงที่ต่ำ พื้นที่ส่วนใหญ่ของดาวอังคารถูกปกคลุมไปด้วยแหล่งน้ำลึกประมาณ 9 เมตร ปริมาณน้ำเริ่มที่จะก่อสร้างมหาสมุทรขึ้นมาใหม่ 80% ของน้ำในมหาสมุทรยุคดึกดำบรรพ์ น้ำที่เหลืออยู่ถูกเก็บกักไว้ในน้ำแข็งขั้วโลก แต่ตอนนี้มหาสมุทรได้ปรากฏขึ้นมาใหม่ เมื่อการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศสิ้นสุดลง มหาสมุทรบนดาวอังคารจะมีความลึกประมาณ 1.6 กิโลเมตร ปกคลุมพื้นที่มากกว่า 20% ของดาวเคราะห์ พร้อมกับคลื่นลูกใหญ่ที่ค่อยๆเคลื่อนตัว จะมีมหาสมุทรใหญ่แห่งที่หนึ่งในขั้วโลกเหนือ ซึ่งราบเรียบและต่ำกว่าระดับปกติของผิวดิน โดยที่ขั้วโลกใต้จะปกคลุมไปด้วยหลุมอุกกาบาต และพื้นที่สูงจะกลายเป็นพื้นดิน เมื่อชั้นบรรยากาศเริ่มที่จะหนาแน่นขึ้น เริ่มที่จะปกป้องรังสีจากดวงอาทิตย์ที่เป็นอันตราย ท้องฟ้าเริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า น้ำซึมลงสู่พื้นผิวใต้ดิน แบคทีเรียดึกดำบรรพ์ที่อยู่ใต้ผิวดาวอังคาร เริ่มต้นที่จะเติบโตและแพร่พันธุ์ แบคทีเรียเริ่มที่จะโผล่ขึ้นมาเหนือผิวดิน ด้วยปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นทำให้ชั้นบรรยากาศหนาแน่นขึ้น แสงอาทิตย์ช่วยให้พวกมันเติบโตและแพร่พันธุ์ แบคทีเรียสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ในสุญญากาศ และรังสีที่เป็นอันตราย บางชนิดสามารถมีชีวิตรอดได้เป็นล้านปี แต่ถ้ามันไม่มีแบคทีเรียดึกดำบรรพ์ก็สามารถนำมาได้จากโลก แบคทีเรียเหล่านี้ถูกปรับแต่งพันธุกรรมให้สามารถมีชีวิตรอดได้ในความหนาวเย็นและการแผ่รังสี เมื่อมันมาถึงดาวอังคาร มันจะสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ในสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์ เปลี่ยนผ่าน 500 รุ่นภายใน 1 ปี แบคทีเรียเริ่มที่จะย่อยสลายหินให้กลายเป็นดิน นำทางให้สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนขึ้น มีชีวิตรอด เริ่มจากสาหร่าย หญ้าและมอส ดาวอังคารตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปได้ครึ่งทางแล้ว หน้ากากออกซิเจนยังคงจำเป็นอยู่ แต่บริเวณพื้นที่ต่ำทางตอนใต้ มนุษย์จะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชุดปรับแรงดันอีกต่อไป สิ่งก่อสร้างก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแข็งแรงมากเพื่อรับแรงดันจากอากาศ และรังสีจากอวกาศลดลง ที่อยู่อาศัยไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้ดิน ตอนนี้จะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ ดาวอังคารจากรุ่นสู่รุ่น ความสำเร็จจากการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชันบนโลก ทำให้การเปลี่ยนแปลงดาวอังคารรวดเร็วขึ้น แทนที่จะเปลี่ยนแปลงดาวอังคารทั้งหมด เรามาเจาะจงที่หลุมอุกกาบาต ปฏิบัติการทำควบคู่กับการเปลี่ยนแปลงดาวอังคาร ในการทำโดมโปร่งแสง ครอบหลุมอุกกาบาตด้านบน ทำเป็นพื้นที่กึ่งบนดินและใต้ดิน การก่อสร้างเริ่มต้นที่พื้นดินในหลุมอุกกาบาต ที่ที่ซึ่งสามารถป้องกันรังสีจากอวกาศ อุณหภูมิอบอุ่นที่ 20 องศาเซลเซียส และมีความดันที่สูง ทำให้น้ำไม่ระเหย และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ชุดปรับความดัน หรือที่อยู่อาศัยปรับความดัน ลูกเรือสามารถอยู่บนพื้นผิวดาวเคราะห์ได้เพียงเวลาสั้นๆ หรือแม้แต่ในยานอวกาศ เพราะพื้นผิวดาวได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์ และรังสีคอสมิกที่เป็นอันตราย ที่สามารถทะลุผ่านพื้นผิวโลหะของยานอวกาศได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมนุษย์จะต้องอยู่ลงลึกไปในใต้พื้นผิวของดาว การอยู่อาศัยภายในหลุมอุกกาบาตสามารถที่จะควบคุมสภาพอากาศได้ ให้สามารถหายใจได้เป็นปกติ ดินของดาวอังคารเมื่อผสมกับกาวชีวภาพที่สร้างจากพืช ผสมกันเพื่อสร้างก้อนอิฐและวัตถุดิบที่ใช้สำหรับเครื่องพิมพ์3มิติ พื้นที่เปิดสำหรับเพาะปลูกด้วยดินบนดาวอังคาร เครื่องผลิตเคมีชีวภาพผสมกับน้ำเพื่อใช้กำจัดความอันตรายของสารเพอร์คลอเรต ทำให้มันพร้อมสำหรับการเพาะปลูก น้ำระเหยและกลั่นตัวที่ด้านบนของโดม ทำให้เกิดฝน เครื่องขุดเจาะขุดลึกลงไปใต้โพรงใต้ดิน เพื่อเพิ่มพื้นที่ปิดสำหรับการอยู่อาศัย อุโมงค์เหล่านี้จะเริ่มเชื่อมต่อกับถ้ำธารลาวาโบราณ และฐานปล่อยจรวด พื้นที่อื่นๆของดาวอังคาร กลายเป็นเครือข่ายใต้ดินขนาดใหญ่ การเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศทั้งหมดของดาวอังคาร เริ่มต้นที่ชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นขึ้น สภาพอากาศที่อบอุ่น การไหลของแม่น้ำและคลื่นในมหาสมุทร แบคทีเรียที่ค่อยๆเติบโต การใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมที่ก้าวหน้าบนโลก สามารถช่วยรักษาโรคมะเร็ง ทำให้นักบินอวกาศสามารถที่จะอยู่อาศัยบนพื้นผิวของดาวอังคารได้ โดยที่ไม่กังวลเรื่องรังสีที่เป็นอันตรายอีกต่อไป เปลี่ยนแปลงเส้นทางดาวตกและอุกกาบาตให้ตกไปยังพื้นที่รกร้างว่างเปล่า เพราะยังมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงชั้นบรรยากาศของดาวอังคารได้ มีการว่าจ้างบริษัทเพื่อเปลี่ยนวัตถุดิบจากอุกกาบาต ทำให้ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์หนาแน่นขึ้น อุกกาบาตที่มีทั้งน้ำและไนโตรเจน ถูกนำมาใช้ผสมกับดินให้สามารถปลูกพืชได้ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชั่นเริ่มก่อสร้างขึ้น สายไฟฟ้าพาดผ่านขั้วโลกเหนือมายังใต้ สายไฟฟ้าผ่านใต้มหาสมุทรบริเวณเส้นศูนย์สูตร ชื่อเรียกว่า Solenoid Loop Project สายไฟฟ้าขั้วโลกนี้ใช้เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กเทียมให้กับดาวอังคาร ถ้าปราศจากสนามแม่เหล็ก ปริมาณ 100 กรัม ถึง 2 กิโลกรัมของชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร จะต้องถูกผลิตขึ้นโดยมนุษย์ทุกๆวินาที เนื่องจากพายุโซล่าจะพัดพาเอาชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร ซึ่งปราศจากการปกป้องของสนามแม่เหล็กออกสู่ชั้นอวกาศ บรรยากาศดาวอังคารเคยมีสนามแม่เหล็ก แต่ว่าอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนพื้นผิวดาว เป็นไปได้ว่าได้ทำลายการไหลของแกนลาวาบนดาวเคราะห์ การหยุดทำงานของสนามแม่เหล็ก มันจำเป็นที่จะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ สายไฟพาดผ่านบริเวณที่เป็นแกนกลางขั้วแม่เหล็กของดาวอังคาร โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชั่นเริ่มดำเนินการส่งกระแสไฟฟ้า เมื่อผ่านสายไฟจะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าให้กับดาวอังคาร ครอบคลุมไปทั่วดาวเคราะห์ และส่งออกไปสู่ชั้นอวกาศ มันเริ่มที่จะช่วยปกป้องรังสีจากดวงอาทิตย์และรังสีคอสมิก และปกป้องชั้นบรรยากาศที่จะถูก พัดพาออกไปสู่อวกาศ เมื่อสนามแม่เหล็กของดาวอังคารเข้มข้นขึ้น แสงออโรราสีเขียวจะปรากฏให้เห็นบริเวณขั้วโลกเหนือและใต้ของดาวอังคาร ตอนนี้ถูกปกป้องด้วยสนามแม่เหล็กเทียม ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายที่จะเสร็จสมบูรณ์ อุกกาบาตที่มีส่วนประกอบของไนโตรเจน เผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ เพื่อลดความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ทำให้พื้นผิวดาวสามารถอยู่อาศัยได้ สำหรับพืชพันธุ์ที่มีความซับซ้อน สัตว์ และมนุษย์ หมีน้ำทราดิเกต เป็นสปีชีส์ที่ยอดเยี่ยม พวกมันกินแบคทีเรียและสาหร่าย ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ โลหะหนักและฝุ่น เหมาะสำหรับเป็นอาหารสำหรับสัตว์ที่ใหญ่กว่า อาคารสำหรับผลิตออกซิเจน และฟาร์มสาหร่ายสีเขียวขนาดใหญ่ ช่วยเร่งสปีดการเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นแก๊สออกซิเจน ภายในแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะประกอบด้วยออกซิเจน 73% พืชและต้นไม้ที่ปรับแต่งพันธุกรรม เริ่มที่จะใช้ปลูกบนพื้นผิวของดาวอังคาร นี่คือขั้นแรกของโปรเจกต์เทอร่า เทคโนโลยีชั้นสูงสำหรับดอกไม้และแมลง จากการคัดสรรเมล็ดพันธุ์ ช่วยเพิ่มแร่ธาตุบนพื้นผิวดิน เป็นพื้นฐานสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อการเจริญเติบโต เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเทคโนโลยีในอนาคตจะนำพาเราไปในทิศทางใด หรือเทคโนโลยีชีวภาพที่ช่วยให้ร่างกายมนุษย์สามารถอยู่รอดได้บนดาวอังคาร ในท้ายที่สุดแล้ว ช่วยให้มนุษย์สามารถเป็นผู้กำหนดการวิวัฒนาการได้ด้วยตัวเอง